สวัสดีค่ะพี่น้องคะพบกับจัยซังพารวยเช่นเคยนะคะ สวัสดี เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ทุกๆคนนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ ขอบคุณได้หลายค่ะ วันนี้ใจจะพามาคำนวณแนวทางฮั่งเส็ง วี ไอ พี นะคะ เช้าบ่ายวันที่ สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ก่อนคำนวณนะคะคำเตือนค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดค่ะค่ะพี่น้องคะคลิปนี้จะมาแบบเร็วๆหน่อยหนึ่งนะคะพี่น้อง โทรศัพท์ขึ้นขีดความร้อนตลอดเลยนะคะ กลับมาบ้านนะคะ สงสัยไม่มีแอร์นะคะพี่น้องคะ ก่อนคำนวณนะคะ เราไปดูวันที่ สิบเจ็ด ก่อนนะคะพี่น้องเข้าหรือเปล่านะคะ วันที่ สิบเจ็ด นะคะ ใจให้เด่นหนึ่งและเจ็ดนะคะ รอบเช้าบนมาแปด เจ็ด เก้าล่างสอง หนึ่งนะคะ เข้าคู่ตัวเด่นเจ็ด เก้านะคะ แล้วก็เข้าคู่หนึ่ง สองด้วยนะคะ รอบเช้ามาทั้งหนึ่งและเจ็ดนะคะพี่น้องคะรอบบ่ายจะให้เก้าและแปดวันนี้ไม่มานะคะแปดกับเก้ามาบนแล้วนะคะบนมาเก้า สาม ห้าล่างศูนย์ เจ็ด เก้ามาหลักร้อยนะคะพี่น้องคะสถิติมีเข้ามีหลุดทุกวันเช่นเคยนะคะ มาต่อวันที่ สิบแปด ค่ะ วันที่ สิบแปด นะคะ เด่นรอบเช้าอยู่ที่ศูนย์และหกนะคะพี่น้อง จับคู่หาความน่าจะเป็นนะคะศูนย์นะคะ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สี่ ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ หก ศูนย์ สอง ศูนย์ หนึ่งนะคะหกค่ะ หก เจ็ด หก เก้า หก สอง หก สี่ หก แปด หก หนึ่งนะคะพี่น้องคะชอบตามไม่ชอบผ่านได้เลยนะคะสถิติมีเข้ามีหลุดทุกวันเช่นเคยนะคะรอบบ่ายนะคะอยู่ที่เก้าและสี่ค่ะ จับคู่หาความน่าจะเป็นนะคะพี่น้องคะเก้านะคะเก้า ศูนย์ เก้า หก เก้า สาม เก้า ห้า เก้า เจ็ด เก้า สี่นะคะสี่ค่ะพี่น้องคะสี่ เก้า สี่ สาม สี่ ศูนย์ สี่ ห้า สี่หก สี่เจ็ดนะคะพี่น้องขาประมาณนี้นะคะชอบหรือเปล่านะคะชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านได้เลยนะคะสำหรับเลขเด่นประจำวันนะคะพี่น้องขาคือเลข หนึ่งและเลขหกนะคะพี่น้องถ้าคลิปตัดวันนี้ใจจะเอาแค่นี้นะคะพี่น้องคะเพราะว่ามันร้อนนะคะใจจะได้ไปทำงานอื่นต่อเนาะพี่น้องเนาะ สาธุนะคะจะให้ตัดนะคะพี่น้องคะเด่นรอบเช้าอยู่ที่ศูนย์และหกเด่นรอบบ่ายอยู่ที่เก้าและสี่นะคะมาดูคู่ความน่าจะเป็นนะคะพี่น้องคะศูนย์เก้าค่ะ ศูนย์สี่ ศูนย์หก หกนะคะหก หกเก้าหกสี่ค่ะพี่น้องคะ รอบบ่ายนะคะอยู่ที่ เก้านะคะเก้าศูนย์เก้าหก เก้าสี่ สี่ก็สี่เก้าสี่ศูนย์นะคะชอบกันหรือเปล่านะคะพี่น้องคะสำหรับ เอฟ ซี ท่านไหนนะคะที่ชอบวิ่งลูดนะคะตัวเลขสี่ตัวนี้นะคะศูนย์หกเก้าสี่สามารถวิ่งเข้าวิ่งออกได้ทั้งรอบเช้าและรอบบ่ายนะคะพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้ใจก็จะเอาไว้แค่นี้นะคะขอขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้องคะ ก่อนจบคลิปนะคะคำเตือนค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่าสิบแปดปีควรได้รับคำแนะนำวิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดค่ะ ค่ะพี่น้องค่ะสำหรับคลิปนี้ก็จะเอาไว้แค่นี้นะคะขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะโชคโชคมันหมานค่ะพี่น้องค่ะ ลำลำรวยๆค่ะสวัสดีค่ะ